ดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่าน หรือวัยรุ่นเมกาทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Free Fire Max อ่ะ ถามว่าผมอัดคลิปทำไม คือผมจะทดสอบสังคมเกมครับ เพราะสังคมเกม Free Fire เนี่ย มันค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ บางทีก็จะมีคนเปิดไมค์ด่ากัน และอย่างผมนะก็เคยมาแล้ว แล้วผมเนี่ยไม่เคยคิด ว่าจะไม่ด่ามันเลยนะ ผมด่ามันหมดอะ มา งั้นเดี๋ยวผมไปเกาะสวรรค์ก่อนนะ หมดทีม ไป โอเค รอนิดนึงข้ามไปได้เลย อ่ะรอเล่น ไม่ได้ข้ามหรอก ก็รอเนี่ยแหละ จนกว่าผมจะเข้าอ่ะ เพราะยังไงพวกคุณก็ต้องรอผมอยู่ดีอ่ะ เดี๋ยวผมจะเขียนคำอะไรบางอย่าง ใครอ่านออกก็ อ่านเลยแล้วกัน อ่ะ เอาละครับ ก็เข้าเกมมาที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวผมเฉลยให้แล้วกัน คำที่ผมเขียนตอนยังไม่เข้าเกมอ่ะ
ตานาลิ
มันคือคำว่ากล้ามครับ นั่นไงเจอพวกเปิดไมค์อีกแล้ว เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยพวก เปิดไมค์น่ะ ผมก็บอกให้มันปิดไมค์แล้วมันก็ด่าผม ผมก็เลยด่ามันยับเลย คอยดู เดี๋ยวพวกคุณจะได้รู้ว่าผม ไม่ใช่เด็กใสๆอย่างที่คิด คือหลายๆคนก็รู้แล้วแหละจากเสียงผมอะ เพราะผมแบบตัดต่อก็ยังไม่เป็นไง ใครๆก็รู้แล้วว่าผมเป็นเด็กแน่ อันนี้ผมอัดอยู่หน้าบ้านนะ ถ้ามีเสียงรถเสียงอะไรก็ ขออภัยนะครับ เพราะมันไม่มีที่อัดแล้วจริงๆ
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
งั้นผมลง คุตะ เอ๊ะ ลงอะไรนะ อ๋อ คาโตซิว่า โอเค มีคนแยกผมหนึ่ง วันนี้ทุกคนเปิดเทอมกันยังครับผม ผมเปิดแล้วเนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณ คนที่ติดตามผมด้วยนะครับ คนที่ติดตามผมอะ ให้ผมมาถึง100 ซับเนี่ย เป็นคนที่โชคดีนะที่ติดตามผมอะ เพราะเดี๋ยวผม ทำคลิป สนุกสนุกออกมา ให้ขำกันเยอะเลย น่าจะไม่ขำหรอกมั้ง ออกจะเป็นแนว stream ให้ดัน rank อะไรมากกว่า อะไรยังไม่มีใครเปิดไมค์เลย รู้สึกว่าตี้ผมมันจะไม่มีคนด่าเนาะ ไม่รู้อัดเพื่ออะไร เพราะว่าผม มีจุดมุ่งหมายเดียวก็คือ โอเค งั้นเดี๋ยวผมสอนลากหัวด้วยแล้วกัน เวลาลากเนี่ยครับมันต้องถ้าไม่มีสีแดงๆใช่ไหมก็ลากขึ้นเนี้ย แล้วมันก็จะโดนหัว แบบพยายามลากขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าลากนิดเดียวนะ ถ้าลากนิดเดียวมันจะไม่ได้เนาะ เอางี้ เดี๋ยวผม จะเปิดโหวต ให้ว่าผมควรทำคลิปเกี่ยวกับ Free Fire หรือว่า จะไปทำ คลิปแบบแนวอื่น ใครบอกว่า Free Fire คอมเมนต์คำว่า1ใครบอกว่าผมต้องทำคอนเทนต์อื่น ก็กด2หรือก็คือพิมพ์คำว่า2นั่นแหละ เฮ้ยผม bug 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 เมื่อกี้ โอ้ GM ไม่ได้เป็นที่ GM แล้วล่ะผมเน็ต ping เองอะ ไปแล้วผมเข้าบ้านแล้วกลัว โอเคก็ขออภัยที่ข้ามช็อตสำคัญด้วยนะครับ แต่ คือผมต้องย้ายจริงๆอะ เพราะผมเป็นคนกลัวผีไง มันจะรู้สึกหดหู่ ผมโดดยางเล่น เอ้ย ไปวงฟ้าดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปิดไมค์บอกเพื่อนว่า1-1ไหม ผมควรปะ น่าจะต้องควรอะ เอาล่ะยังไม่ติดกับคำถามที่ว่าจะให้ผมทำคอนเทนต์อื่นหรือคอนเทนต์ Free Fire นะ ถ้า มีไลน์อะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ว่าผมไม่ได้ปิดแจ้งเตือนเอาไว้ อีกอย่างผมก็ไม่ได้โชว์ จะไม่ได้โชว์ไลน์ให้ใครหรอก ลากหัวมันเลย เดี๋ยวผมลากหัวให้ดู เอ้า เลือดน้อย มันเลือดน้อยเองนะ ผมไม่เห็นทำอะไรเลยมันเลือด ซ้ำดิครับรออะไร เจอบอทอีกแล้ว ผมอยากเจอคนเป็นๆนะไม่ใช่บอทอะ ถ้าเล่นโหมดทั่วไปอะมันจะมีโอกาสเจอบอทนะครับ ผมมีประสบการณ์ที่เคยเจอ rank Grand ด้วย แต่มัน rank Grand บอทไง ผมก็โชคดีเกิน พอ rank Grand เนี่ยนะมันเป็นบอท ถึงคลิปผมจะไม่ค่อยน่าดูแบบ คลิปที่แบบผมเปิด ID นะ แล้วก็คลิปที่ผมแนะนำกิจกรรมอะ จริงๆอะ ผมอะ จะไปทำคลิปแบบเดิมนะ คือการต้อนรับแบบเดิมไม่ได้แบบเหมือนอย่างเงี้ย แต่ว่ามีคนแนะนำผมให้แบบนี้ไง เพราะมันจะมีคนดูเยอะกว่า อันนี้ผมก็เล่นไปคุยกับท่านผู้ชมไปด้วยนะ ผมไม่ได้ใส่ใจอะไรเลย ไม่ได้ใส่ใจว่าเกมมันจะเป็นยังไง ถ้ามีเสียงเหมือนโทรอะไรก็ขออภัยเพราะผมย้ายที่ไม่ได้อยู่หน้าบ้านแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็มาวงฟ้า เอ้ยมีคนชุบกันเดี๋ยวผมไปดีกว่า อยากลงเดือดอะครับนั้นๆคือผมไม่ได้อวดนะ แค่แซวเล่นเฉยๆ ผมโคตรอยากได้กิจกรรมที่มันให้เพชรฟรีเลยว่ะ มันรู้สึกแบบ ดีใจอะ ที่มีกิจกรรมนี้ขึ้นมา
ช่วยด้วย
ไม่ช่วย ไม่ต้องช่วยมาหรอก เอ๊ะ คนเหรอ มันล้ม
ช่วยด้วย
เล่นใหญ่นะเราอะ
ช่วยด้วย
เอา
ช่วยด้วย
มันเล่นนอกวงได้ดีดี ผมไม่เคยเจอบอทที่ไหนเล่นนอกวงได้มาก่อน แล้วผมก็มี skill เล่นนอกวง เพราะฉะนั้นผมจะไม่ยอมตายง่าย เว้นแต่มันจะมาซ้ำศพผม โอเค ผมก็ อ๋อ พวกเดียวกันเหรอ โอ้ ผมน่าจะฆ่ามันให้เร็วกว่านี้นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็แค่ stream ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ไม่ได้สนุกแบบแต่ก่อนแล้วเนาะ ก็ยอดดูอาจจะไม่เยอะเท่าแต่ก่อน เพราะมันนานไง บางทีคนอื่นก็อาจจะข้ามไป แต่ผมมีเรื่องน่ายินดีมาบอก เอ๊ะ กดผิดปุ่มขอโทษครับ ผมแพท IB แล้ว อีกหน่อยผมก็ได้หนึ่งแล้ว อันนี้ไม่ได้อยากอวดหรอก แต่ว่าผมอยากพูดเฉยๆ ใคร อยากแอดเพื่อนผมก็ บวกเพื่อนเลยนะครับ พิมพ์ว่า PPZ ผักกาดเนาะ ไม่มีเครื่องหมายเลย ถ้าใครมีเครื่องหมายแสดงว่าคนนั้นก๊อปผมละ เอาล่ะ ผมไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าอาจจะสนุกกว่านี้ก็ได้นะ เพราะว่าคลิปนี้น่าเบื่อเกิน